สวัสดีครับผมว่ายสามเหลี่ยมออโต้นะครับนี่ครับผมมิตซูไททันนะครับตัวยกสูงเลยออกใหม่ป้ายแดงก็เกือบ แปดแสนนะครับนะดาวแสนกว่าผ่อนหมื่นกว่านะครับมือหนึ่งแต่วันนี้ครับเฉพาะสิบสายแรกที่โทรหาผมนะครับจัดไปครับพี่ดาวสี่บาทผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดทั้งปีครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าพี่นี่คือมิตซูไททันตัวยกสูงนะครับหรือว่าไททันพัทนั่นเองนะครับตัวนี้ออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยผมบอกเลยว่าเกือบ แปดแสนแน่นอนนะครับแต่วันนี้ก็มาขายให้คุณลูกค้าแบบเน็ตๆเลยนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับก็ราคาแบบสุดๆเลยนะคันนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยดาวเป็นแสนแล้วก็ผ่อนเป็นหมื่นนะแต่ของผมครับคุณลูกค้าดาวสี่บาทผ่อนตลอดสัญญาจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน กว่าบาทนะครับแต่ปีนี้ปีก็ผ่อนแค่ครึ่งเดียวพอป๊อปออกให้ครับพี่งวดก็จะเหลือประมาณ สี่ถึงห้าพัน แค่นั้นเองนะครับนะและหรือลูกค้าบอกว่าไม่เอาช่วยผ่อนได้ไหมเอาเงินกลับบ้านไปเลยครับ ห้าหมื่น ครับพี่คันนี้ผมจัดให้นะครับมารถคันนี้นะครับพี่เดี๋ยวมาดูกันเรื่องของออปชั่นเบื้องต้นกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหน้าที่ผมว่าสวยนะหน้านี้คือสวยนะครับแล้วมาคอมแม็กแบบใหญ่สัตว์ใจครับพี่ตัวนี้เป็นแม็กขอบยี่สิบสองครับแต่ถ้าใครบอกไม่ชอบแม็กแต่งอันนี้ได้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับกระจกมาพร้อมโครเมียมแถมไฟเลี้ยวด้วยบ่งบอกถึงความสุดยอดนะครับแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบโอ้โหเกือบท็อปนะตัวนี้นะอ่ะโอเคนะครับพี่นี่เลยครับผมในเรื่องของด้านหลังนะครับตัวนี้ก็บอกว่าสวยเฟี้ยวนะครับนะนี่ครับ คือคือสวยมากอ่ะตัวนี้ผมบอกสวยมากแล้วเป็นตัวยกสูงที่ราคาโคตรคุ้มค่านะผมบอกเลยนะพี่จะไปออกรถป้ายแดงหรือว่ารถยกสูงเนี่ยพี่ต้องเตรียมเงินแสนกว่าแล้วพี่เตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยผ่อนหมื่นกว่าเลยแต่อันเนี้ยผมจัดให้พี่ในงวดแค่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะโคตรสุดเลยแล้วดอกเบี้ยของผมนะครับก็คือถูกมากอ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญานะใครมีเหมือนผมก็จัดให้ได้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าตัวรถมันจะกว้างขนาดไหนครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอเปิดมาจะเป็นงี้นะนี่ครับเปิดไป นี่ครับโอ้โหแคบอย่างกว้างครับพี่นะโอเคครับพอรถตัวนี้นะครับเป็นระบบแบบปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับมีจอมีอะไรให้ด้วยนะครับอย่างสวยครับพี่นะคันนี้นะครับใครใครสนใจก็ลองเข้ามาทดลองขับได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันเลย นะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับคือรถทุกคันอ่ะของผมจะติดหน้าเล่มไว้ให้หมดเลยนะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับหรือ สองจุดห้า ลิตรหรือ สองพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองนะครับนี่ครับโคตรสวยครับพี่รถเหมือนที่บอกนะครับสภาพไร้ตำหนินะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนถ้ามีผมยินดีซื้อคืนแล้วก็รับผิดชอบทุกการโอนนะครับแล้วในตัวของเครื่องยนต์นะพี่เหมือนเนื้อบอกครับคือเฮ้ย ป๊อปพี่มั่นใจว่ารถมันดีแล้วอะแต่ถ้าพี่ขับไปพังเป็นไงนะครับเหมือนที่บอกนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับถ้ามีปัญหามีเหตุฉุกเฉินนะครับดูแลถึงที่หนึ่งปีเต็มทั่วประเทศและก็ฟรีด้วยนะครับนะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนผมไปบริการทั่วประเทศได้เลยอ่ะอย่างเช่นอยู่ด้านล่างอ้าวน้องจะมาดูแลยังไงก็เข้าศูนย์ที่นั่นได้เลยนะครับค่าแรงค่าไหลผมออกให้นะครับนะและถ้ารถพังนะครับเรามีรถให้ใช้งานระหว่างซ่อมหรือถ้าไม่อยากให้ซ่อมเราจ่ายงวดให้เลยนะครับนะถ้ามีการดูแลเกินสิบห้าวันนะพี่นะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเหมือนที่บอกครับ ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ แปดแสนนะ ดาวแสนกว่าผ่อนหมื่นกว่า แต่ถ้าโทรหาผม สิบ สายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับนะ อย่าลืมกดแชร์นะ แล้วคันนี้ครับจัดไปครับ ราคาเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาเงินสดตัดโปรไม่รวม แวต ไม่รวมค่าดำเนินการนะครับ และก็จะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน ตลอดสัญญานะ แต่นี้ใช้เงินออกรถแค่ สี่ บาทนะครับ และปีนี้ตลอดทั้งปีก็ผ่อนอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน นะครับนะ แบบว่าสุดๆไปเลยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับ หรือถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจ เรามีรถมากกว่า สองร้อย คันนะครับ อยากได้อะไรก็บอกผมมาได้เลย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ